อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องเหนือโนคนภาคเหนือนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับในโหมด 4v4 นะครับเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ ปังสูง ช่างมัน เล่นแบบ
Apparently, I'm special enough
เดี๋ยวเราก็จะเลือกปืนพกคู่กันเลยนะครับ โอเค มาเรามาเริ่มเล่นเกมเลยนะครับ ดูทรงแล้วอันนี้น่าจะบอทแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นโหมด 4v4
และทำลายเลย
บอทสมัยนี้นี่ก็สามารถตั้ง ice wall ได้ด้วยนะเนี่ยใช้ได้เลยนะเนี่ย
Double kill.
บอทสมัยนี้เนี่ย พันยาได้ด้วย โคตรเท่
Double kill.
โอเคงั้นเรามาเลือกปืน MP5 กันเลยนะครับ ดูทรง บอทเนี่ย มัน พัฒนาขึ้นมากเลยนะเนี่ย จากตอนแรกเนี่ย แค่เดินเนี่ย ตอนนี้สามารถวิ่งตั้งไอวอลได้ด้วยชุบกันได้ด้วย
First blood.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
บอทอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
Double kill.
เดี๋ยวว่าจะเก็บตังค์ซื้อวอลคองนะครับ10,000 บาทก็น่าจะเก็บ ตังค์นานอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวใช้สไนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ร้อย ร้อย
Double kill.
จัดไปสองครับ ตึงๆ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
ขอของหน่อย
บูดเดียวดาย ไม่ได้ อันนี้คือเรา
ของอยู่นี่
อะไรวะเนี่ย
ของอยู่นี่
อะไรวะเนี่ย พวกมันคุยกันนี่หว่าโอ๊ะ
พบศัตรูแล้ว
เรียบร้อย เฮ้ย
อย่าเล่นเลย
เก็บไปสามอะครับ ตึงตึง โอ้โห ได้ MVP อะครับ โคตรตึง งั้นคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ และ ลาก่อนและอย่าลืมกดติดตามช่องเหนือโนคนภาคเหนือนะครับ สวัสดีครับ